มีเพชรเยอะไหมล่ะ
มีเดี๋ยวตีได้อีก เขาปรับพิเศษกัน
มีเพชรเท่าไหร่
มีอยู่ มีเพชรอยู่เจ็ดสิบอะ
อืม ก็ได้นะแล้วทองล่ะ
ทองมีทองมีเยอะ อ่ะตีไม้มั่ง
มันตีไวเบได้อีกไงถ้าเพชรหมดก็บอก
ไอ้เหี้ยกูงอมเลยสัตว์เขาอัปเดตก่อนตอนนี้เขาตี เป็นห้าแล้วนะ
มันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอก
กล่องเหล็กเหรอ เปิดแล้ว
ครับเด
โอเค
เหรียญ เหรียญอันนี้ทำไมไม่มีอะเหรียญคอนอะไรเนี่ย
ตัวรับเงินแดงนี้เดี๋ยวเขาช่วย
เหรียญอันนี้มันอยู่ไหน
แล้วมันไม่ติด
ฮะ
มันไม่ติด
อ่า
ตีกุญแจตู้ไม่ติด
อืม
ไปตาย
เอ้า
มีด้วยเหรอตีกุญแจตู้ไม่ติด
อ่าใช่เหรอ
กี้ผู้หญิงเขาบอกว่าเธอเราตีกุญแจตู้ไม่ติด
เออเออใช่ใช่ใช่เห็นเห็นพี่ชายเขาบอกอยู่ว่ากูตีไม่ติดพี่ตีอ่ะ
กุญแจตู้เนี่ยนะ
ใช่
ทำไมอ่ะแค่กุญแจตู้ก็ตีไม่ติดเหรอ
เอาง่ายๆเอาอาวุธดีกว่าจริง
กุญแจตู้ก็ตีไม่ติดเหรองงสเก็ตบอร์ด
ๆเธอติดละ
อะไรติด
ได้ได้บูแดกเกอร์ไอสัตว์
ก็เขาสงสัยเขาอยากให้เล่นอันนั้นแหละมั้ง
อืม
ฮัลโหลฮัลโหลครับว่าไงครับ
ต้องตีเฟลคอยใช่ไหม รับเงินแดงให้หน่อยดิ
เปล่า
เธอโพสต์ทวิตอ่ะรับเงินแดงแล้วก็
พี่ชายว่าไงครับ
รับจำนวนมากแล้วก็พิมพ์
อ๋อใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับ
เบอร์ตัวข้างหลังอ่ะ ดี เอ็ม
ใช่ครับพี่ชายอยู่ไหน
แล้วก็ใส่เบอร์ตัวก็ได้
เอามาทำอะไรเงินแดง
เขาจะตีของไงเขาจะตีเหรียญเฟลคอยจะขึ้นอาวุธละ จะเอาเงินตรงนี้ขึ้นอาวุธดีกว่า
เขามียี่สิบเก้าเอาไหมล่ะ
<laughs> มันตีไม่ได้ มันใช้พันหนึ่งอ่ะ
อ๋อของเขามันได้แค่นั้นอะ
มันใช้พันหนึ่ง
อืม ไหนวะ Dagger กับสวิตเวทมันไม่เหมือนกันตรงไหนอ่ะ
อ่า Switchblade มันจะมี มัน Switchblade มันใช้เงินเขียวขึ้นได้เลยไงเธอเห็นปะ
อืม
ยัด ยัดยัด Switchblade ต่อเลยไหม เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเขายัดไม้เลยนะงั้นอ่ะอุ้ยไม่เอาดีกว่าเอาเอาเอามีดให้ก่อน
อืม
เพื่อคอย
เธอไหมเธอเธอตีอีกรอบนึงก็ได้ลองตีไหม
อ่าอีกรอบนะ ใบเบเหลืออยู่นะใบเบเหลืออีกสองอ่ะไอ้สาม
ไมเวเวอร์ขึ้นให้อีกก็ได้มีอยู่เพชรก็มี
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาตอนตอนนี้ตอนนี้เขาอยากได้นี่เขาอยากได้เงินแดง
เธอตีไปก่อนไวเวตีอีกก็ได้เนี่ย เพชรแค่สิบอันเองเนี่ยเพิ่มเพิ่มเพิ่มมี
ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเราใช้บูปินบูปินมันมีอยู่แล้วไงมันมันขึ้นต่อได้ ชิวจัดชิวจัด
ไม้พูจะขึ้นหรือยัง
ไม้พูมันใช้สองร้อยเหรียญไม่ไหว เขาขอ dagger ก่อนดีกว่าเพราะเขาเล่นมีดเป็นอะ ไม้ไม่ไหวอะ รับของไหม
ก็ยืนอยู่นี่แต่ไม่ติด
อุ้ยเธอ
อืมก็เขายืนอยู่นี่ทำไมมันจะไม่ติด
เยส เธอสองใบ
เออก็เขายืนอยู่นี่ทำไมมันจะไม่ติดก็ยืนอยู่เนี่ย
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
เมื่อกี้ก็ยืนอยู่เนี่ยไม่ไปไหนเลยเนี่ย
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
ยืนอยู่เนี่ยยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย
วัดดวง
ลองมาตีสวิตช์เบดอีกดูดิ ดวงถ้าดวงสวิตช์เบดจะไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวเขาหาไวเบมาให้อีก สักสิบอัน
ไม่ครับครับต่อได้ ได้อีกตีอีกห้าที
อืม เมื่อกี้อะไรเมื่อกี้เธอเธอขึ้นอะไรเมื่อกี้เนี่ย ขึ้นภูเหรอ
ได้ได้ภูได้ภูกับ dagger ใช่
ขึ้นไม้เหรอ อืม ภูมันใช้เหรียญคอนนี่แค่
โอ้โหโคตรลั่น
อะไร
<laughs> โคตรลั่นแตก
อ้าวเหรอโอเคแตกก็คือแตกเอาอีกรอบไหมล่ะ
อ่าเดี๋ยวเขาต้องขึ้นไปเบน เขามีเขามี
เธอไปเบหมดแล้วเหรอเดี๋ยวไปเอาเพชรมาให้
ไม่เขามีครับเขามีเขามี
ค้างอีกแล้วค้างหมดทุกคนละทีเนี้ยเห็นไหมหลุดเนี่ยฝนตกเนี่ย เขาอยู่ไหมน่ะ
ต้องนะเขาพับจออยู่
หลุดแน่เลย อืมไม่หลุดละคนมาละ เดี๋ยวไปเอาเพชรมาขึ้นไวเบให้ อืม มันใช้ทองเท่าไหร่นะขึ้นไวเบเมื่อกี้เนี่ย
แป๊บนึงเดี๋ยวเขาเขาเขาจะติอ่ามันใช้เงินทีละหมื่นอ่ะ แป๊บนึงเขาไปกดเงินเขียวกัน
มันทอง
เธอไม่เธอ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 โพสต์รับเงินแดงให้หน่อยแล้วก็ใส่เธอบอกว่ารับเงินแดง
ทองจริงสิ
แล้วก็ใส่ใส่เบอร์ข้างหลังกด delete ก่อนนะแล้วค่อยกดโทรศัพท์ หน่วยสิบร้อยพันเฮ้ยเอาหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน รถไม่เอาละไอ้เหี้ยขึ้นอาวุธเลยไอ้สัตว์
โทรศัพท์ไม่ขึ้นอ่ะ อ๋อขึ้นละ
ไวไวเบไวเบแบบตีตีแบบว่าหลายๆทีก็ไม่ได้นะแต่
อ้าวเหรอ
อืมวันนั้นเขาโดนไปเขาตีไป ห้าอันอะ เสียเพชรไปห้าสิบทองห้าสิบเงินห้าหมื่น
ทำไมทวิตไม่ขึ้นล่ะ
ติดละหนึ่ง ไม่ทำไมวันนี้อยู่กับเธอแล้วมันติดรัวๆเลยวะ
รับเงินแดงเหรอเดี๋ยว
มีคนทักเหรอ
ไม่จะโพสต์กดโทรศัพท์ไม่ขึ้น
โอเคงั้นเดี๋ยวเขาโพสต์ก็ได้เธอ ไม่เธอโพสต์เลยเดี๋ยวเขาตีเขา
เดี๋ยว รับเงินแดงเหรอ
ก็พิมพ์รับเงินแดง
แล้วเบอร์ก็เบอร์อะไร
ไม่เธอกด delete ก่อนกด
ฮะ
delete แล้วก็กด เอฟ หนึ่ง
กด delete แล้วก็กด เอฟ หนึ่ง
มันจะมีเบอร์ไงเห็นว่ามันจะมีเบอร์ขึ้นข้างๆอ่ะ
อ๋อเจ็ดสี่ห้าห้าเจ็ดสี่
ใช่ เออมันมันจะดูง่ายกว่า
พอกดอันนี้ขึ้นมาแล้วกด เอฟ หนึ่งไม่ขึ้นอ่าขึ้นละ เจ็ดสี่ ห้าห้าเจ็ดเจ็ดอ้าวเบอร์สวยจัง
คนอะไรชมตัวเอง รับรับไหวแค่เรทห้าสิบอ่ะ
ฮะ
เฮ้ย เอาดี วันนี้มึงมึงดวง
อะไร
ทำไมวันนี้แม่งดวงเฮงจังวะ ไอสัตว์
อะไร
ตีไวเบติดรัวๆเลย ปกติแม่งแตก
รับเงินแดงเขาให้เรทเท่าไหร่อ่ะ
อ่า รับเงินแดง แล้วก็ตัวก็ใส่เบอร์ตัวไว้เลย เหลือเท่าไหร่ปล่อยมันให้มันทักมา เราไหวแค่ไม่ถึงไม่เกินห้าสิบอ่ะ
ตัวทีกดยากอีกแล้ว
เฮ้ยติดอีกแล้ว เอาดี งั้นหวดไปอีกสองเลย ตัดอ๋อส่วนประกอบไม่พอแล้วอีกหนึ่งเหรอ อันนี้แตก
โอ้ได้ยินเสียงด้วย
ใช่ครับพี่ ใช่ครับเลขหกแปดสองครับพี่
เดี๋ยวตีด้วยตีใบเบได้ใบเบเท่าไหร่แล้ว
เธอจะตีอะไรอ่ะ ตีไวเบเหรอ
อืม
ไวเบเขาเต็มแล้ว เต็มตัวแล้วเธอไปเอาของมาตีดิกดตังค์มาตีดิ ตีไวเบทิ้งไว้ก็ได้ นี่เขาขึ้นบุ๊กปินสวิตละ โอ้ยเฮียเอาจริงๆนะสวิตเบดมันมีจริงป่าวะ
<laughs>
เริ่มแบบ จะเริ่มงอมละ สวิตเบดมีจริงปะ ฮะ
ไม่มี
สวิตเบดตีไปยี่สิบเอ็ดที
อะไร
งอม
เอาไม่มีเงินเขียวช่างมันเถอะไม่ตีละ เอาไปเก็บก็ได้
งั้นงั้นเขายัดสวิตเบดเลยนะ
เธอ เธออืมยัดเลยถ้าเธอไม่ได้เธอก็ค่อยเล่นเด็กเกอร์ เงินเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย เอา เอาอีกแล้วนี่อีกแล้ว เล่นอะไรไม่ได้หรอกเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยนิ่งอีกแล้ว
เสียงลั่นแบบยิ่งกว่าระฆังอ่ะเธอ
มีเงินแดงอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเอง
เลขอะไรครับพี่
เธอได้ dagger กับไม้แล้วใช่ไหม
ใช่ได้บูปิน dagger กับไม้มา ของเธอเป็นอะไร
อืม
ของเธอเป็น switchblade ใช่ปะ
เบสกับไม้อืม
ไอ้เธอตีเธอตี
ใช่
switchblade ดิ
เขามีใบหนึ่งแล้วอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่แป๊บนึงนะเขาไม่มีไอ้ไอ้แร่นั่นน่ะเขาคาบของหมดแล้วว่า ไอ้แร่แดงๆอ่ะเธอมีปะ
แร่อะไร แร่แดงๆเลยเหรอ
ไอ้สีแดงๆอ่ะ
ลูกกลมๆเหรอ
เออเอามาตีสิ เธอตีได้นะ
ลูกกลมๆป้ามีไม่พอมีสี่อันมั้ง
โหเชี่ยเลยจับน้อยมาก
อืมลูกกลมๆมีแค่สี่อัน ก็ไม่ได้เก็บอ่ะ
เสียงแม่งอย่างลั่นอ่ะปัง ปัง เฮ้ยติด ไปเหมืองเธอ
ติดอะไร
เอ้ยวันนี้เขาได้มาเขาได้บูมาสามใบ อยู่กับเปอร์อยู่กับเปอร์เขาได้บูมาสามใบเลย
ได้อะไรบ้างน่ะ
ไม่อยากขิง เขาไม่อยากขิง
เออถ้างั้นเขาไม่มาแล้วรอบหน้าไปก็ได้
เอา
ไม่น่าไปยืนข้างหลังเลยเนาะเมื่อกี้นี่เนาะน่าจะให้แตะข้างนั้น
เอา เอาไม่รักกันแล้ว
เอาก็ได้แล้วไม่ใช่เหรอนั่นน่ะสามใบเลย
งั้นเขาก็จะยัดสวิตช์เบรดยาวๆเลยลงเหมืองวะเธอ ไม่ฟาร์มละปะลงเหมืองดีกว่าขึ้นไปดีกว่า
ลงเหมืองยังไงก็ยังไม่รีโหลดเลยเนี่ย
ไปรีดิเดี๋ยวพาไปรีมา เบิกรถให้หน่อยดิ เบิกตรงนี้ ฝั่งนี้ก็ได้
ก็ไม่ไหวอะเน็ตไม่ไหวอะเดี๋ยวหลุดแน่เลย
ไม่หลุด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 
เราใช้รถเธอเถอะเดี๋ยวถ้ามันหลุดมาเพิ่มเน็ตไม่ไหว ฝนตกอ่ะ
เบื่อ
เธอได้หมดเลยเหรอเนี่ยได้จริงๆเหรอสามใบเนี่ย ฮะ
โทษครับโทษครับขอโทษครับพี่ ขึ้นมาเถอะ
ได้หมดเลยจริงๆเหรอ
เธอก็ไปดูในในในส่วนตัวสิเขาส่งให้ดูแล้วอ่ะ <laughs>
เอาจริง
โดนไปกี่ทีวะเฮียกูจะได้ไอ้สัส มีไฟละ ไม่เอาเขาไม่เอารถละ
ไม่ไปยืนข้างหลังไม่ไปยืนข้างหลังแล้วทางนั้นนะ
ไม่เอา ตัว
น่าจะให้ตีเองเนาะเมื่อกี้นี่เนาะ ได้ตั้งสามใบ
ไปไปรีโหลดเข้าไปข้างในนู่นน่ะ
โอ๊ยถ้าเจอผู้ชายทำไงเนี่ย
ไม่เป็นไรโป๊ไปเลย
ฮัลโหลค่ะ เจอผู้ชายอาบน้ำอยู่
ตาเอ๋เสร็จหล่อดิ
ถ้าตอนตีสวิตช์เบสเมื่อกี้ถ้าไม่เดินไปข้างหลังนี่จะมันก็คงจะไม่เป็นอะไรเนาะมันติดเองแหละเธอเธอทำเธอทำติดเองแหละ
อืม
เธอทำอะไรน่ะ
ก็ยืนรอตัวนี่แหละ
ใจเนาะติดตั้งสามใบรอบเดียวเลย
ไม่แต่มันแต่เขาเจ็บเยอะนะเขาโดนไปยี่สิบเอ็ดที เดกเกอร์โดนไปห้าแต่ไม้แต่ไม้เบสโดนไปหนึ่ง แต่เธอตีทีเดียวติดนี่ในวันนั้นน่ะ ระบบปินมันไม่แตกด้วยนี่
ก็ติดไงแต่เขาก็งง
เออ
เขางงว่าทำไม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 เขาเดินเข้าไปแล้วทำไมมันติดแล้วทำไม
ทำไมกด delete ไม่ได้วะต้องนะ เขากด delete ไม่ได้อ่ะ
ทำไมเขาเดินเข้าไปหาเธอแล้วทำไมเขาติด ที่ทำไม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 เดินไปข้างหลังเธอแล้วมันติดมันดึงดวงได้ด้วยเหรอ
อันนี้เชื่อม
เชื่อเรื่องนี้ด้วยเหรอ
เขาไอ้ไอ้นั่นน่ะเชื่อมจิตแต่เราเชื่อมใจไง
ฮะ
<laughs>
เหรอ ว่าจะไม่เดินไปเดินไปอีกข้างหลังเอ้าติดเอ้าเหรอติดเหรออืม
อืม ใช้ดิเฉียดนี้หน่วงว่ะ
วันนี้มันติดเพราะวันนี้ อ้าวมีคนเข้ามา
เออหาไปเถอะเธอ
<laughs> อ๋อ
เดนอะไรอาร์เดนอะไรอาร์
เขาปิดหน้าปิดตา
สองห้าห้า ต้องนะเออมันหน่วงเนาะวันนี้เมืองหน่วงว่ะ นอนแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ต้องนะเขาค้างเฮียไม่รู้
ติดจนได้ อย่าลืมไปเล่น story กับเพื่อนนะ
สิบสองสิบสามสิบสี่มั้งเห็นน้องมันทักมาบอกแล้ว
อยู่ไหน
ชานม
อืม
แป๊บนึงหน่วงปะ
หน่วง
โอเคไม่ได้เป็นที่เขาอะล่ะ คอมก็เพิ่งมา
เนี่ยทุกคนนิ่งหมดเลยเนี่ย
เออไม่ไม่แต่เห็นปกติแล้ว โอ้ยเสียงโคตรดัง เสียงดังแป๊บนึงเดี๋ยวจะหน่วง เดี๋ยวลูกเขาก็ทักหา ป้าป้าที่ติล่ามาขิงหนู สัตว์ก็จะได้เนอะ
<chuckles> มันไม่ได้ได้เพราะเขาหรอก
ไม่แต่
ได้เพราะเธอตีนั่นแหละ
ไม่เกี่ยวเอ้ยเดี๋ยวเขามานะต้องไปตักข้าวแบบ ไม่ง่วงเหรอตัว ไม่มีใครขายเงินแดงเลยเหรอวะ
ไม่มี
งอม
เอาติดเฉยยังงง
ติดเลยเหรอ
ยังค้างอยู่เลย
แต่ถ้าแต่ถ้าปืนเข้ามาเขาเอาปืนอยู่นะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไปเอาข้าวแป๊บ
โอ้
มาตัว
อืม
เปิ้ลเขาว่าเขาจะนั่งคิดของกันไวเบมันเท่าไหร่นะมันขายเรทตลาดเท่าไหร่นะ หมื่นห้าปะ
อืม
ไวเบตลาดในตลาดมันขายเท่าไหร่นะหมื่นห้าปะ
เขาขายไวเบเหรอ
เออไวเบเขาขายเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดคูณ หมื่นห้า
เธอมีใบไวเบยี่สิบเจ็ดอะไรเหรอ
สี่ ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงที่เราตีของไงตอนตอนนี้กำลังคิดราคาของ สี่แสน สี่แสนห้าพัน สี่แสนห้าพันตรงนะ ยี่สิบเจ็ด คูณหมื่น ร้อยพันหมื่น วี เจ็ดแสนกว่าเลยอ่ะเธอเกือบล้านแล้วนะ เขาลงอาวุธไปเกือบล้านอ่ะ
อืม
ไอ้ที่อ่ะ
แล้วเธอมาเธอมาตีเธอไม่เรียกเขามาด้วยเธอตีคนเดียว
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เธอว่าอะไร
แล้วเธอก็งอม
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้เธอว่าอะไร
นะ
เธอบอกว่า เขาจะไม่เขาจะไม่อยู่กับเธอแล้ว ถ้าอย่างนี้เธอก็งำ
อืมโอเค โอเค โอเคเขาจะไม่อยู่กับเธอแล้ว
ไม่เอา เขาอยากยัดสวิตช์เขาอยากยัดสวิตช์เบสอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
ก็ให้มันได้ก่อนเถอะเงินแดงก็ยังไม่มีเลยน่ะ
สวิตช์เบสใช้เงินเขียวตี ทีละหมื่น
อ้าวเหรอไม่รู้อ่ะแล้วก็อะไรอ่ะเหรียญอีกอ่ะ
อืม อืมเหรียญ
เหรียญมันใช้เงินแดงอ่ะ
เหรียญเหรียญเหรียญไอ้แดงๆอ่ะ drop ยากอ่ะ
อืม
ง่วงแล้วบอกนะวันนี้ได้ไปซ้อมกันแถวนี้แหละไม่งั้นเขาก็นั่งถกเหมืองรอ
เธอเต็มรอบนี้ไปก็ได้เพราะเขาจะเต็มแล้วเนี่ยร้อยเจ็ดสิบแล้ว เธอได้เท่าไหร่แล้ว
ฮะ แปดสิบสี่
เขาได้ร้อยเจ็ดสิบแล้วอ่ะ
ไวจัง